เอาขั้นวาสาธุแล้วยกมือขึ้นถึงคู่มิงผู้บอกจาย่อมือขึ้นถึงคู่บาผู้บอกกล่าวย่อมือขึ้นถึงคู่เข่าผู้สั่งสอน ทั้งคุณหลวงผู้เพิ่นอยู่เมืองฝ่ากับผู้บาผู้เพิ่นอยู่เมืองหมอกม่นหลวงแต่บ่เห่าม่นเข่าแต่โบราณ ขั้นจงม่นผู้กาเจ้าวิซ่าคนเก่งเป็นนักเลงตั้งแต่น้อยความเบากะบ่ถอย เสิร์นทั้งสาวนางก่อผู้ก่อเก่าการแดงสาวนางแท่งผู้การแดงเกตเก่าเจ้าผู้ปัวบานนี้เจ้าผู้มีเฮืองสูง เสิร์นทั้งคำแดงเท่าเบาอัญญาผู้เป็นใหญ่ทั้งบ้านเหนือบ้านใต้ห้อมเจ้าแต่ผู้เดียว สบายคำลาสาวนางงามคนสากันนิกาเป็นเจ้าห่านควมคุมผู้หักษานำขันเพิ่งเพิ่นหาขันจำป่าเพิ่นไหวขันดอกไม้เทียนไต่ได้เนียนถึงตีนขวาผ้ากันยับออกจากข่ายขั้นตีนซ้ายใหญ่จากโห้งยศหมูสางข้างหมูมาทหารกาให้เร่งเร็ว ไว้ไว้ขวมบอกเส้นสีให้ขวมตรง มาเขาถุงปากหงายมาเขาค่ายปากกว่างเส้นแหล่อัญญาเอ้ย คุณพระพุทธผู้บนโยหอกงคุณพระสงฆ์ผู้บนโยหอข่ายศีลธรรมผู้เป็นใหญ่คุณพระสงฆ์กระเจ้ากระย่อไหวเมียนที่สูง คุณเจ้าทีผู้อยู่นั่นคุณเจ้าฐานผู้อยู่นี่มาเฮซักหลักบ้านเจ้าเป็นเขา ขั้นก็มาเมื่อนี้บ่ได้มากลมเจ้าลงเป็นเด็กบ่ได้มาเตะเจ้าลงเป็นน้อยบ่ได้มาถอยเจ้าลงเป็นต่ำมาเมื่อนี้มายกเจ้าขึ้นกระหลังสร้างศอกป่ายมาย่อเจ้าขึ้นกระหลังควายศอกคืบยกขึ้นหอย่อขึ้นห้าน โจมพระไทยขึ้นใส่บอนให้เจ้ายับปองไส้ให้เจ้าใหญ่ไขปองทางสาก้อนน้ำบนแปลงแผ่วเบิ่งดู อมในหัวนี่โคล้นต่างศาสตร์มือสิบนิ้วก้มกราบไหว้กระต่างถูกท่านท่องสแล้วอมสิทธิ์อมท่งของพ่อคู่ผู้ลงมาเตอฟ้า ก้มหน้ารอพระคู่สิทธิ์อมสิทธิ์จับอมสิทธิ์ถืออมลืออำนาจอมพ่อคู่กูบ่ได้ท่งอาจบ่ได้ประมาทคู่ เห็นห้อยพ่อกูก้มดูเห็นห้อยคู่กูก้มกราบคู่อาบไตบ่ได้อาบเหนือคู่นอนทั้งทิศใดๆสิได้อวยหัวหาผู้มีชายใจกล้า ปกปักรักษาเมียญาตนหนาแก่กาขอทนทั้งหลายผู้เป็นศิษย์มีคู่พอคู่กูให้ท่องไว้ท่องใส่กาย ท่องใส่ใจส่งเข้าไปในในเกศเก้าเกศาองค์ส สาธุ ต้นกำเนิดแหล่งน้ำเกิดจากป่าดงหนาต้นกระแสศีลธรรมจริยาแม่นประสงค์ผู้ทรงไว้ สัตว์ผู้อาศัยสนไพศลสืบสาวเผ่าพันแล้วโลกที่สุขอยู่ย้อนสังโฆเจ้าแผ่พระธรรม สายพระธรรมบ่ยุกยอยังแตกนอแนวแหนงสืบต่อแท่งเพียรถนอมกลมกลมเกี่ยวฟัน สายพัวพันแท่งเสือเครือเดิมบ่หลุดลา สายศรัทธาบ่เสื่อมเศร้าธรรมพระเจ้าบ่เสื่อมสูญแต่แล้ว สาธุเด้อเทพเจ้าเราเทวาเทวดาผู้มีสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย เมื่อนี้ข้าพเจ้าพระครูประภัสสรสันติธรรมรองเจ้าคณะอำเภอหนองกรุงศรี ได้ทำพิธี หน้าที่ของพราหมณ์ บวงสรวงเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในการจัดงานงานองค์การบวงสรวง งานฉลองวิหาร หลวงพ่อองค์ดำนาลันทาวัดหนองบัวแห่งนี้ เพื่อให้เป็นสิริเป็นมงคลขอท่านทั้งหลายเทพเจ้าเราเทวาเทวดาจงได้อนุโมทนา รักษากิจการงานฉลองวิหารใน สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยความเรียบร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างก่อกาเทิน
สาธุ
นับแต่บรรพกาลนานมาแล้ว การสร้างบ้านแปลงเมืองของคนลุ่มแม่น้ำโขง หรือชุมชนของคนอีสาน ซึ่งมีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เรียกว่าผีฟ้า ผีปู่ ผีย่า ผีตา ผียาย ผีปู่ตา เทวดาอารักษ์ประจำบ้าน เทพยดาอารักษ์ประจำเมือง เมื่อไปตั้งถิ่นฐานรกรากในที่ฐานใด มักจะประกอบพิธีตั้งศาลปู่ตา ตั้งหลักบ้านหลักเมือง อันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน รวมไปถึงการสร้างวัดวาอาราม อันเป็นสถานที่บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานตั้งแต่อดีตกาล นับแต่มีการสร้างวัดหนองบัวมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายชาวบ้านหนองบัว ตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ร่วมกันสร้างวัดหนองบัว ให้เป็นสถานที่บำเพ็ญบุญสร้างกุศลของชุมชน ด้วยจิตใจของคนอีสาน ที่มีความศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา ถึงแม้จะมีต้นทุนไม่มาก แต่ก็ขนขวายพยายามก่อสร้างวัดวามาไม่ได้ย่อท้อ ร่วมกันสร้างวัดมาตามกำลังของตนที่พอจะทำได้ งานบุญตามฮีตสิบสอง งานบุญตามครองสิบสี่ ไม่เคยขาดไม่เคยเว้น ถึงกระนั้น ก็ถือเป็นโชคดีของชาวบ้าน ซึ่งได้มีพระคุณเจ้าแวะเวียนมาจำพรรษาไม่ได้ขาด การก่อสร้างวัดก็ไม่ได้มีอุปสรรคอะไร มาขวางกั้น จนในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด พระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูปทุมสมณวัตร ได้มาเป็นเจ้าวาด วัดหนองบัวแห่งนี้ และได้ภาคเพียรอุตสาหะนำพาญาติโยมสร้างวัดวาอาราม พัฒนาวัดวาอารามเรื่อยมา จนเป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรือง มีเสนาสนะงดงาม รวมถึงการสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม อันเป็นสถานที่ให้เกิดการศึกษาแก่ลูกหลานมาตลอดจนบัดนี้ อันพื้นฐานบ้านเราคือชาวบ้าน ล้วนทำงานไร่นามาก่อนเก่า จึงเชื่อฟ้าเชื่อดินถิ่นเคยเนา เชื่อผีเรือนผีเย่าเฝ้าดูแล เชื่อผีปู่ผีย่าว่าศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิ์ทั้งเจ้าพ่อและเจ้าแม่ ดวงชะตาราศีมีแน่แท้ โชคชะตาผันแปรแล้วแต่ดวง จึงเชื่อพุทธแหวกพราหมณ์ตามด้วยผี ประเพณีวัฒนธรรมอันใหญ่หลวง ฮีตสิบสองคลองสิบสี่สิ้นทั้งปวง จึงเป็นห่วงโซ่คล้องครองดีงาม ด้วยความที่ชุมชนบ้านหนองบัว มีความเชื่อความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในการก่อสร้างพระวิหารหลวงพ่อองค์ดำนาลันทา และสร้างพระพุทธรูปหลวงพ่อองค์ดำนาลันทาจำลอง เพื่อประดิษฐานไว้ในพระวิหาร ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีการเริ่มก่อสร้าง ก่อสร้างเรื่อยมา จนเสร็จสิ้นสำเร็จ ได้จัดงานฉลองวิหารหลวงพ่อองค์ดำนาลันทาในวันนี้ รวมเวลาทั้งหมด สิบสี่ ปี พระวิหารหลวงพ่อองค์ดำนาลันทา จึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรีตลอดกาลนาน ณ บัดนี้ สุรทินที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมมามาศ เสาระวานณวันนี้ ฤกษ์ดีแรมหกค่ำเดือนอ้าย เวลาอันเป็นมงคลได้มาบรรจบแล้ว จะได้อัญเชิญเทพยดาและประกอบพิธีบวงสรวงฉลองภูมิตามลำดับ ขอทุกท่านจงได้ตั้งกุศลเจตนาไว้ด้วยดี โดยความพร้อมเพรียงกันเทอญ
สาธุ